ท่านผู้ชมครับขออนุญาตอัปเดต มานาเฮาครับ มีห้องกาแฟ ที่นี่ มานาเฮาให้สร้างมาติด กระจกครับ เพื่อเซตห้อง อีกห้องหนึ่ง สำหรับรับ ท่านผู้ชมลูกค้าที่มา เยี่ยมมานาเฮาครับ อาจจะเป็นห้อง แอร์ในโอกาสต่อไปครับ
เขียวให้เขียวยิ้มนะเขียว
ห้องแอร์หรือห้อง อาจจะเป็นร้องเพลงก็ได้ครับ
นั่นเห็นไหมเขียวยิ้มเร็ว
คาราโอเกะ นี่ครับ ติดตั้งแต่เช้าสร้างเพิ่น มาวัดแล้วก็ไปตัดกระจกตัด กรอบมาเรียบร้อยครับมื้อนี้
คือที่วัดเอาทีละกรอบละตัว
มาติดตั้งแต่เช้าใกล้สิแล้วแล้วครับ สร้างฝีมือดีครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนสุดท้ายครับ ขั้นตอนสุดท้ายเนาะ จากบริการของร้านใดก่อน
เขียวไม่ไกลเลย
จากบริการร้านอะไรนะ
อ๋อซอสในอลูมิเนียมกระจก
อ๋อ สอเครื่องในอลูมิเนียม
กระจก
กระจกนะครับ
บริหารโดยเจ๊เล็กช่างไก่
อ๋อ บริหารโดยเจ๊เล็กช่างไก่
ไหนร้านนี้นี่ว่าไก่กินก๋วยเตี๋ยว
นะครับ
ไก่ไปใส่เขียว
นี่ครับ
เฮ้ย
ต่อไปก็ เขาก็จะมี แอร์ มาติดห้องนี้แหละครับนี่
เขียวช่างใหญ่ ช่างประจำทีมงาน
ห้องนี้ติดกับห้องกาแฟครับ เนี่ยห้องกาแฟก็ปิดไปแล้ว มันก็มี
ว่านะ
ไฟครับลองเปิดไฟเบิ้ง
โอ้ไก่ออก
นี่ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขอฟังเสียงของเจ้บริหารแหน่ <laughs> งานคือสิหลายเนาะครับเนาะ
ค่ะ ก็เรื่อยๆ ค่ะ เรื่อยๆ เรื่อยๆ
ถ้าผู้ใดต้องการติดต่อ ส.อลูมิเนียม
ส.เครื่องในอลูมิเนียมกระจก
ส.เครื่องในอลูมิเนียมกระจกนะครับ ก็ติดต่อได้ครับ ช่างไก่ เจ๊เล็กช่างไก่นะครับ ท่านผู้ชมเพิ่นอยากเห็นหน้า เงยหน้ามาเบิ่งแหน่ <laughs> ฝีมือดีครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่เรียบร้อยแล้ว ผมจะทำความสะอาด ทำความสะอาดให้ หลังจากเฮ็ดแล้วก็ต้องทำสะอาดนี่เนาะ
ค่ะ
บางท่านว่าอยากเบิ่งบรรยากาศข้างนอกนำแน่ว่าซั่น นี่ครับบรรยากาศข้างๆ ห้องกระจกครับ นี่ ผู้อยากออกมาอยู่ข้างนอกก็มานั่งอยู่แถวนี้ ผู้อยากอยู่ในห้องก็อยู่นะครับ แล้วแต่ต้องการนะครับ ตอนนี้ของยังละเกะละกะอยู่ครับ บันไดยังตู้เย็น ยังบ่ทันเรียบร้อย อีกบ่โดนก็คงสิเรียบร้อย ตอนนี้ก็เวลาเท่าใดนี่ 5 โมงกว่าแล้ว
เดี๋ยวมื้อจะมาเก็บกาวอยู่ครับ
โอ้ พรุ่งนี้มาเก็บกาว เราทำกี่โมงนะ มาถึง 3 หรือ 4 โมงเช้า
10 โมงกว่า
ประมาณ 10 โมงกว่าเนาะ มาลงงานสายไปแน่นะครับ แต่ก็ยังมาถึงตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ
แล้วเก็บงาน
พรุ่งนี้เก็บงาน
พรุ่งนี้เก็บงานเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวยิงกาว
เก็บรายละเอียด
เก็บรายละเอียด ครับ ขอขอบคุณครับท่านผู้ชมครับที่ติดตามรับชมช่องมานาเฮานะครับ มีหยังเฮาก็บอกข่าวท่านผู้ชมนะครับ ถ้าท่านใดว่างๆ ก็มาเยี่ยมมาชมช่องมานาเฮาครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ